ไม่โสดแล้วซุ่มคบไม่ยอมเปิดตัวอาณาจักรร้อยล้าน มินพีชญา ข้ามเฟรนด์โซนที่แท้มีรักใหม่กับเพื่อนรักสิบปีนางเอกสาวมินพีชญาวัฒนามนตรียอมรับหัวใจไม่ว่างแล้วคุยหนุ่มให้สถานะคนพิเศษบอกข้ามเส้นเฟรนด์โซนรู้จักสถานะเพื่อนมาสิบปียังไม่เร่งรีบเรียกแฟนปลดล็อกสถานะโสดนานที่สุดชีวิตแล้วสำหรับนางเอกสุดสวยมินพีชญาวัฒนามนตรีหลังวาเลนไทน์ที่ผ่านมาโพสต์รูปชายหนุ่มปริศนาพร้อมกุหลาบช่อโตทำเอาหลายคนลุ้นว่าเป็นการ grand opening สถานะหัวใจว่าไม่โสดแล้วหรือเปล่ามีโอกาสได้เจอสาวมินเลยต้องขออัปเดตเรื่องนี้รวมถึงถามถึงหนุ่มเจ้าของช่อดอกไม้ว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นหน้าว่าเป็นใครเจ้าตัวเล่าว่าถามถึงวาเลนไทน์หน่อยปริศนาไหมหรือว่าไม่ปริศนาไหมก็เซอร์ไพรส์ค่ะก็ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์ค่ะไม่โสดแล้วก็คุยกันค่ะก็ไม่โสดแหละยิ้มเขินวาเลนไทน์นี้มีช่อดอกไม้แล้วดีใจต้องบอกก่อนว่าดีใจจริงๆก็เป็นช่วงที่โสดนานที่สุดชีวิตแล้วเราก็ได้รู้จักตัวเองได้ทำความเข้าใจกับตัวเองได้เรียนรู้กับคนที่เข้ามาในชีวิตเรามันก็มีหลายรูปแบบนะแต่สุดท้ายเรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตเราทำไมเปิดใจกับคนนี้จริงๆเป็นเพื่อนกันมานานแล้วไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงไม่ควรพูดเยอะเขาเป็นนักธุรกิจแน่ๆเกือบบอกแล้วอย่าพึ่งยังไม่อยากพูดเยอะเดินเจอก็เห็นเองพูดแล้วเดี๋ยวมีเปิดวาร์ปเดี๋ยวไปถามเขาก่อนที่ผ่านมาตอนคุยกันยังไม่เป็นข่าวเราสบายใจมินไม่อยากรีบในอดีตมินอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นคนตรงมีอะไรเราก็บอกพอเรารู้สึกว่าเรื่องความรักมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจขนาดนั้นมันก็ต้องมีช่วงดูกันไปเรื่อยๆวาเลนไทน์ที่ลงรูปไปโดนแซวเยอะไหมโอ้โหแซวตั้งแต่ตื่นมาแซวเลยแต่มินก็เชื่อว่าคนดีใจกับเราเยอะมากๆเพราะคนก็เห็นเราอยู่คนเดียวมานานแล้วตอนที่โสดคิดไว้ไหมถ้ามีความรักครั้งใหม่จะต้องมี passion ยังไงหรือตั้งเป้ายังไงอย่างที่รู้ว่าตอนนั้นนอนอลงไปเหลือสามสิบเก้ากิโลแล้วมินก็รู้สึกว่าเป็นช่วงที่เอิมมินว่าผู้หญิงหลายๆคนอาจจะเคยเจอใช่ค่ะมันไม่รู้ไปเลยว่าสิ่งนี้คืออะไรตอนนั้นไม่มีก็ไม่มีหัวเราะอยู่กับพ่อแม่ครอบครัว